สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป การติดตั้งตู้ฟักไข่นะครับรุ่น ZL นะครับ 7801A นะครับของทางร้าน เบื้องต้นลูกค้า รับตู้ไปก็ตั้งตู้ในสถานที่ถ่ายเทสะดวกนะครับไม่โดนไอร้อนจากแสงแดด แล้วก็เอาถังพ่นหมอกขึ้นมา อุปกรณ์ที่จะติดตั้งนะครับถังพ่นหมอกขึ้นมาลักษณะนี้ฮะ ใส่น้ำมีขีดไว้ให้นะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็อันนี้ ท่อ PVC ใส่ลงไป ง่ายๆครับใส่ไปธรรมดานะครับแล้วก็ ข้อต่อ นะครับกับอะแดปเตอร์นะครับเสียบแบบนี้ นะครับแล้วก็อันเนี้ย ผมตอบคำถามทุกวันนะครับถามกันทุกวัน นะครับเสียบตรงนี้ นะครับเสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้อย่าไปเสียบกับไฟบ้านนะครับถ้ามันไม่มีไฟคือตู้ของท่านน่ะ มันยังชื้นสูงนะครับ บางท่านเอาพัดลมมาเสียบอะไรมาเสียบแล้วก็โทรมาช่างครับช่างคะมันไม่มีไฟสงสัยจะเสียไม่เสียครับมันเป็นอัตโนมัตินะครับตรงนี้ตอบคำถามทุกวัน นะครับทำคลิปวิดีโอ นะครับ หัวพ่นหมอกก็เช่นเดียวกันนะครับ บางท่านเอาไว้อย่างนี้ฮะ ไม่ทำงานนะครับแบบนี้ต้องวางแตะก้นถังแบบนี้ลักษณะนี้เลยครับ นะครับโอเคผ่านไป1จุดนะครับ สวิตช์กลับไข่ นะครับอัตโนมัติหยุดอัตโนมัตินะครับเวลาทำงานให้อยู่อัตโนมัติ ฝั่งไหนก็ได้ นะครับ แบบนี้ฮะโปรแกรมต่างๆทางร้านตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปกดทำอะไรฮะ นะครับลูกค้าไม่ที่เสียบปลั๊กแล้วใช้งาน นะครับ สวิตช์กลับไข่ตัวนี้ประโยชน์ของมันคือ ถาดเนี่ยจะเอียงลักษณะนี้ลูกค้าใส่ไข่ไม่ได้นะครับท่านจะใส่ไข่ไม่ได้เลย ท่านต้องใช้สวิตช์ตัวนี้ นะครับ เพื่อให้ถาดกลับมาขนาน นะครับ พอถาดขนานให้กดหยุดก็คือตรงกลางนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะมี3ขีดอย่างนี้นะครับให้หยุดตรงกลางใส่ไข่ด้านแหลมลงนะครับส่องเชื้อจดวันที่ เสร็จแล้วปิด ประตูตู้แล้วก็เอาสวิตช์ไว้ฝั่งอัตโนมัติฝั่งใดก็ได้ นะครับในสัดส่วนรับประกัน สัดส่วนรับประกันของเราจะไม่รับประกันอยู่2อย่างพัดลมระบายอากาศด้านในนะครับเนื่องจากลูกค้าบางท่านนะครับปล่อยเลยครับขนลูกไก่ติดนู่นนี่นั่นไม่ดูไม่แดเสียเร็วนะครับตัวนี้เช่นเดียวกันครับ ปล่อยน้ำแห้งก็เสียนะครับตัวนี้ทางร้านไม่ได้รับประกันให้มีอยู่2ตัวนะครับเครื่อง control ระบบกลับไข่ต่างๆนะครับรับประกันให้1ปีเต็มนะครับตัวนี้แสงสว่าง ไม่ใช้ปิดได้นะครับย้ำนะครับไม่ใช้ปิดได้ใช้เพื่อการมองเห็น นะครับว่าตู้ของเราเนี่ยทำความร้อนจากฮีเตอร์ นะครับ นะครับ ให้ดูระบบการเลี้ยงไข่นะครับ เมื่อกี้ข้ามไปนิดนึงนะฮะ นะครับ ให้เรียงไข่นะครับ ตั้งแต่ด้านใน นะครับ หลุมใน เรียงออกมาด้านนอก ทีละแถวนะครับ1แถวเรียงจากด้านในเข้ามาด้านนอก2แถวนะครับ จากด้านในเข้ามาด้านนอก3แถว ลักษณะแบบนี้ห้ามเรียงอย่างนี้นะครับ เรียงขวางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เวลามอเตอร์กับไข่ทำงานเนี่ยมันจะแบกน้ำหนักข้างเดียว นะครับ จะไม่ทนทาน อันนี้ถาดเกิดนะครับ ถาดเกิดสามารถดึงออกมาได้ นะครับ ถอดรากได้โอเคครับ